ดีครับบีบีกันพะเยานะครับ อันนี้ก็จัดเต็มอีกรุ่นนะครับ เป็นรุ่นที่สามนะครับ อันนี้ก็จะเป็น A and K นะครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ อันนี้จะเป็นปืนชักยิงนะฮะ เป็นแบบระบบสปริงแต่แรงมากนะฮะ รุ่นนี้ได้ได้ยินเกียรติศัพท์มานะครับ จะเป็น เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ นะครับขีด black สีดำนะฮะ เป็น เอส บี ดี ขีด S นะครับตัวนี้นะครับ สวยงามนะฮะ ครับ ก็ถือว่าเป็นงานจีนที่ สุดยอดนะครับ ผมว่าลองดูนะฮะ ได้มาก็ชอบมากฮะคือมันเป็นรุ่นใหม่ๆที่ไม่เคยนำเข้ามานอกจากกระบอกยาวมากนะ <laughs> แถมลูกกระสุนนะครับในกล่องนะฮะจะมีของแถมนะฮะมีได้นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้นะครับประแจเล็กให้ไว้ปรับครอบปรับอะไรนะฮะ นี่ก็มีอะไรนะครับชิ้นส่วนโอเคนะครับผมโหใหญ่มากฮะยาวมาก น่าเกรงขามนะครับท่าน
โอ้
นะฮะพับได้นี่ครับ อันนี้ก็ครับเหมือนกับไฟฟ้าแล้วนะครับ แต่นี่มันเป็นระบบชักยิงนะฮะแต่ความแรงในห้าร้อยอัพนะครับผมทดสอบกัน ก็น่าเล่นนะครับผมว่าห้าร้อยอัพนะฮะปิดได้นะครับ แล้วก็ปั่นขึ้นด้วยนะครับ เป็นระบบปั่นนะฮะราง ครับ ปั่นให้แบบ ให้ลูกเข้ามาดันไว้เนาะแล้วก็เข้าไปในล็อกนะครับ นี่ก็เป็นแนวเหล็กแนวอะไรโหหนักนะฮะ สุดยอดนะครับผมว่าท่านใดชอบแบบแนวสะสมด้วยและแนว นะครับ เป็นแนวที่ว่าแนวสปริงแรงๆนะครับ ลองดูนะครับ ผมว่าน่าจะทดสอบตั้งแต่วันมาแล้วครับตอนนี้โอเคนะครับ โอ้โหแรงมาก แข็งมากเลยครับ เห็นไหมฮะห้าร้อยสามสิบดูได้ฮะ นี่คือของจริงนะฮะมันจะเป็นไงฮะโอเคยังยังไม่ได้เข้าที่รถยังไม่เข้า นะครับ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ระดับสี่ร้อยกว่าห้าร้อยกว่า นะครับ สี่ร้อยแปดสิบหกนะครับ โอเคนะครับ ไปยิงนะฮะ สุดยอดความแรง โอ้โหมันใหญ่ยาวมาก สุดยอดศูนย์จะเป็นตายตัวนะครับ เป็นแบบปรับ ปรับขึ้นลงได้นะฮะ ตายตัวแบบของจริงนะฮะคือ ไม่ไม่ได้ติดข้องนะรุ่นนี้ โอ้โห แรงนะครับเนี่ย สุดยอด มีข้อดูก่อนครับ อืม
อือฮึ
แรงนะครับเนี่ย <laughs> ผมดึงยังไม่ไม่ค่อยไหวเลย แข็งมากจริง นะครับไม่เหลือนะครับ แรงมากน่าเล่นนะครับเหมือน sniper ก็คงจะไปติดขาซ้ายติดกล้องได้ครับ ครับ ติดขาซ้ายติดกล้อง สุดยอดผมว่า นี่แน่เห็นไหมแรงมาก โอ้โห
ดูแลชอบ
มันเป็นอะไรที่มันสุดยอดอลังการ เราไม่เคยมาหาปั่นนะ สู้ไม่ขึ้นนะครับ ก็เป็นแนวปั่น นี่ครับ เปล่า นี่ นี่แน่เห็นไหมครับ แรงมาก แรงครับโอ้โหเห็นไหมครับ อืมแข็งมาก มาตรงข้างบนหน่อยสิ นี่แน่ ข้อแผ่นเหล็กสีขาว โดนหรือเปล่า ไม่ขึ้น เห็นหรือยัง มีลูกเยอะนะครับ <laughs> ต่างนะครับผมขอเป็นแบบสไตล์ฟีเวอร์ ผมดึงไม่ค่อยไหวแล้วนะครับ แข็งมากครับสุดยอด
ติดมือ
ครับเดี๋ยวกันฮะ ข้างในกัน สปริงมันแข็งมากครับมันทำให้ความแรงนี้แรงเยอะมากนะฮะ ก็น่าจะมีล็อกด้วยนะฮะ ก็มีปุ่ม นะครับ แค่ไหนครับสุดยอดจริงก็สนใจก็ทักมาอยากได้เป็นแนวอาวุธสงครามที่อ่าเป็นชักยิงคล้ายๆ sniper อะไรพวกนี้ ความแรงห้าร้อย up ครับก็เป็นรุ่นนี้ก็ A&K นะครับทักมาได้นะครับก็ช่วยติดตามช่วยแชร์นะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ